เอ่อสถาปัตยกรรมเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เพราะว่าการตกแต่งของเขา เตาไฟเหรอ ตัวนี้ครับ อันนี้เป็นชาเนยทิเบต นะถ้าคนไม่ชอบกลิ่นฉุนนี่จะกินไม่ได้ เริ่มต้นคลิปนี้ครับ ผมมาที่แชงกรีล่าครับ แชงกรีล่าเนี่ยจะอยู่ ขึ้นลี่เจียงมาอีกนะครับผมใช้เวลาขับรถมาตอนนี้ก็ประมาณสองชั่วโมงกว่าฮะแต่ก็ยังไม่ถึงดีครับแต่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับตอนนี้มาแวะ แวะเข้าห้องน้ำกันแค่ตรงเนี้ยก็สังเกตแล้วนะครับว่า สถาปัตยกรรมพวกนี้นะครับก็จะมีลักษณะเห็นไหมแปลกหูแปลกตาไปนิดนึงนะครับแล้วก็ที่นี่นี่แบบว่า ดูท้องฟ้านะฮะจะจะโปร่งมากๆแล้วก็แบบว่า ยู วี จะแบบ จ้ามากเลยตอนนี้แสบ แสบผิวไปหมดแล้วครับ เพราะว่าที่นี่อยู่สูง เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามเจียวอีกทีเพราะว่าที่ที่ผมอยู่เนี่ยที่ lijiang ก็สูงกว่าระดับน้ำทะเลเยอะแล้วนะแล้วก็แชงกรีล่านี่ก็สูงขึ้นไปอีกแล้วต่อจากแชงกรีล่าก็คือทิเบตนั่นเองนะครับซึ่งทิเบตเนี่ยก็ เป็นจุดที่เป็นจุดที่เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในโลกนะฮะก็ยิ่งสูงยิ่งยิ่งแสบครับแสบพระอาทิตย์นี่แหละฮะ โอเคนะฮะผมจะลองถ่ายเข้าเข้าไปข้างในว่าห้องน้ำมีอะไรแตกต่างหรือเปล่าถ้าเกิดว่าดูแล้วไม่ค่อยสวยงามก็ขออภัยด้วยครับก็ถ่ายให้ดูนิดนึงนะฮะเผื่อจะได้รู้กัน ที่จริงห้องน้ำพวกนี้นะครับ เอ่อมันจะเป็นจุดที่แบบว่า ถ้าประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นปั๊มน้ำมันแล้วก็มีห้องน้ำใช่ไหม อ่าแล้วก็จะเป็นของพวกปตทนะฮะแต่ว่า อันนี้จะเป็นของส่วนของรัฐบาลทั้งหมด รัฐบาลเขาจะเป็นความคนทำแล้วก็จะมีการประมูลในส่วนของงานบริการแถวเนี้ยนะครับให้กับ ทางเอกชนได้ทำนะครับซึ่งก็แล้วแต่เมืองอีกทีนะครับเนี่ยฮะสิ่งสิ่งก่อสร้าง ที่นี่เขาก็ยังยังสร้างใหม่อยู่เลยฮะ ที่สร้างใหม่เพราะว่า เอ่อที่ผมมาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยถ้าจะมาถึงแชงกรีล่านะจากลี่เจียงแชงกรีล่านี่ใช้เวลาเกือบสี่ชั่วโมงนะครับตอนนี้ ใช้เวลาประมาณแค่สองชั่วโมงกว่าก็ใกล้ถึงละก็ได้จะสักสองชั่วโมงครึ่งก็ถึงเลย เพราะว่าตอนนี้เขาทำถนนซูเปอร์ไฮเวย์ครับ มันก็เลยเร็วเมื่อก่อนมันเป็นทางเก่าคดเคี้ยวมาก อ๋อตรงนี้มันยังใหม่มากๆฮะยังไม่มี ไม่มีเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรตรงนี้มันจะเป็นครัวเลยฮะ เนี่ยแต่ว่ามีมินิมาร์ท อ่ามีมินิมาร์ทเอ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสโนวี่สโนวี่สวัสดีค่ะแล้ว อ๋อเขาบอกว่าล้างมือไม่ได้ต้องกระโดดล้างนะฮะ หนูยังตัวเล็กอยู่ไงต้องกินข้าวเยอะๆสวัสดีค่ะ อ้าวเจเจ สวัสดีค่ะก่อนทำไมมือสั้น หนาวเหรอทำไมไม่เอาเสื้อใส่มาเห็นไหมเนี่ยไม่ไม่
ที่นี่มันแดดมันแรง
เจเจสวัสดีค่ะก่อนเร็ว <laughs> เหมือนคนพิการเลย มา หนูจะพูดอะไร เมื่อกี้บอกบอกว่าแดดแรงแล้วแต่ว่าหนาว
ใช่เพราะว่าถ้า
อืม
ไม่เจอแดดปุ๊บจะหนาวเลย
คือ คือที่นี่มันใกล้ใกล้แดดเอ้ยใกล้ใกล้ใกล้แสงอาทิตย์ ยู วี มันจะสูงมากเมื่อมันอยู่ข้างบนมันก็หนาวอีกนะครับเพราะฉะนั้นอากาศมันจะหนาวแล้วก็แดดมันจะแรง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเห็นคนที่นี่นะครับเขาก็จะแบบว่าเอ่อผิวค่อนข้างสีเข้มอะนะเอาง่ายคือจะค้ำๆนิดนึงนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยอาจจะเห็นผิวค่อนข้างจะมีรอยย่นเยอะเพราะอะไรฮะ เพราะว่าทั้งแห้งอากาศมันแห้งมันหนาวอะแล้วก็เจอ ยู วี นะครับแผดเผาผิวก็เลยจะเสียเยอะหน่อยนะฮะ ตอนนี้โชคดีมากครับที่สามารถถ่ายห้องน้ำได้นะฮะเพราะว่าไม่มีคน <laughs> ไม่มีคนฮะมีเปล่าไม่รู้นะถ้ามีเดี๋ยวผมจะหยุด เฮ้ยเหมือนได้ยินคนฉี่ เออไม่ใช่ นะฮะอ๋อ โอเค เขาเปิดน้ำทิ้งไว้นี่ฮะ เนี่ยห้องน้ำสาธารณะครับใหญ่มากนะ น่าจะมีอยู่ประมาณสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบกว่าห้อง นะครับ ก็เป็นอย่างนี้แหละนะฮะโอเค ขออภัยนะฮะพอดีว่าผมว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าขอเปิดหน่อยนะครับผมขอเปิดหน่อย เปิดว่ามีของอะไรเปล่าเออไม่มีอะไรเป็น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 ส้วมยองธรรมดานะฮะขออภัยนะครับถ้าเกิดใครใครไม่ไม่อยากดูห้องน้ำแต่ว่าเผื่อบางคนอยากจะเห็นว่าห้องน้ำสกปรกหรือเปล่านะฮะ อันนี้ เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เพราะว่าที่นี่จะมีวัดของศาสนาพุทธมหานิกายหรือเปล่านะผมจำชื่อนิกายไม่ได้ที่เป็นที่เป็นเหมือนแบบของทิเบตอะ ที่เป็นพระพระที่เขาจะไว้ไว้คิ้วด้วยไม่โกนคิ้วนะฮะ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์สัญลักษณ์หนึ่งนะครับ ไปหนูมา โอ้ยแสบตามากเลยเวลามองออกไป หนูระวังนะคะ ระวังระวังมีบันไดอ่าโอเคค่อยๆลงไปลงไปเลยหนึ่งสามตืบ ตืบ ลงไปเลยค่ะมา ฟู โหแสบตามาก แบบแสบสุดๆอะ ตอนนี้เราจะมาแวะ เสี่ยวเสี่ยวจงเตี้ยนฮะหรือว่า อ่าเป็นเป็นเมืองแชงกรีล่าเล็ก เพื่อแวะมากินข้าวกันก่อนเราเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูเมนูว่ามันมีอะไรที่มันแปลกหูแปลกตาบ้างนะครับ อันนี้เป็นด่านเก็บเงิน ในที่สุดก็หาเจอครับ เข้ามาตรงนี้ก็จะเริ่มเห็นแล้วฮะโอ้โห การตกแต่งของเขา ลองถ่ายครัวเขานิดนึง
爸爸，
อร่อยเหรอ
上次能给爸爸
อันนี้เป็นอะไรอ๋อ
อันนี้ คิวคิว糖
มันเป็นอะไรนะฮะ
อันนี้เป็นคิวคิว糖
คิวคิวถังเป็นลูกอมนะเขาบอกว่าอันนี้อร่อยเดี๋ยวขึ้นรถแล้วจะให้ป๊าป๊าหนึ่งหนึ่งอัน <laughs> นะแอบไปดูครัวก่อน เจียวอยู่นี่ ไม่กล้าถ่ายเขา <laughs> บางคนเขาจะไม่ให้ถ่ายฮะเราก็ดูข้างนอก
อันนี้ คิวคิว糖会跳来跳去
อ๋อกินแล้วมันกระโดดกระโดดเหรอ
很好玩。
อ๋อกินเออเขาเรียกว่าเหมือนอะไรนะลูกอมที่เป็นป๊อปป๊อปอะครับตกแตกตกแตกมันแตกในปากใช่ไหมตุ๊บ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 เหรอ
有就会爆炸。
อ๋อเขาบอกว่าแล้วระเบิดด้วย
คือ สั่งที่จริงเขามีกับข้าวที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตอนนี้แต่ส่วนใหญ่จะเป็นไม่เนยก็นมก็เนื้อแพะเนื้อเนื้อแพะไม่มีเนื้อวัวพวกเนี้ย
เพราะเพราะอะไร
แต่ว่าวัวจะมาดี
อ่าเพราะอะไร
พวกแถวนี้มัน
อากาศเย็น
เขากินอย่างเนี้ยเหมือนทิเบตอะอากาศเย็นเขาก็กินอะไรที่เป็นไขมันอะไรเยอะแยะ
อ่าอ่า ต้องกินอะไรที่มาอ่า
แต่แม่ไม่กินก็เลยสั่งแค่บางอย่าง
อืม อ่า
阿面
แม่แม่เจียวเขากินเนื้อไม่ได้ฮะเนื้อวัวเนื้ออะไรพวกเนี้ย
爸爸台湾ข้างในมีเสียง
อ๋อมันไม่มีเสียงสองข้างเหรอ
ไม่มีเสียงข้างในฮะ
ด้านนู้น ด้านนู้นอย่าอย่า อย่าไปกด
ข้างนี้มี
อ่าโอเค อันนี้เพลงนี้โต้เต้นยังไง หนูโต้เต้นยังไงเพลงนี้
一、二、三、
อันนี้คืออะไร
อันนี้เป็นเตาเตาเตาไฟ
เตาไฟเหรอ
แต่อันนี้เขาเรียกว่า藏炉ก็คือ藏ก็คือพวก藏ชาว藏ไงเขาชื่อนี้เขาชื่อ藏炉เลย
อ๋อ ก็คือชาวทิเบต
ส่วนใหญ่จะใช้ที่แถวแชงกรีล่าทิเบตกับ
อืม
lijiang คนก็ใช้เยอะ เพราะว่าแถวที่หนาว
อ๋อแต่ลี่เจียงไม่ค่อยเห็น
บ้านมูลูก็มีบ้านเพื่อนเขาใช้เตาใหญ่
อ๋อ
แล้วเขาจะทำห้องใส่เตานี่โดยเฉพาะ
อ๋อ ก็คือเป็นเตาผิง เขาเรียกว่าเตาผิง ก็คือ
ใส่ใส่
เปิดได้ไหม เปิดเลยไหม
ใส่ไฟได้
เอ้ย ปึ๊บ
ตอนนี้เราใส่ไฟใส่อะไรเสร็จปุ๊บ
อ๋อนี่ไง
ทั้งวันมันก็จะ
ร้อน
ร้อนๆแล้วก็ห้องมันจะอุ่นๆตอนนี้เขาก็จะต้ม
อ่า อ๋อห้องจะอุ่น ต้มนะ
ชาเนยต้มน้ำ
มันก็จะเอาเอามือ เอามือโดนได้ไหม
มันจะร้อน
อ๋อ แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้ร้อนนะฮะเพราะว่าตอนนี้เรามามันไม่ใช่หน้าหนาว
ใช่ แล้วส่วน ใช่ค่ะ ประโยชน์ของอันนี้ก็คือ มันจะหนึ่งคือห้องห้องจะอุ่นทั้งวันเนาะสองก็คือเขาใช้ตอนนี้มันจะร้อนหมดเลยเขาสามารถเอาน้ำหรือว่าน้ำชา
ห้องจะอุ่นทั้งวันเออ ร้อน
น้ำเนย มาต้มมาใส่ตัวนี้ทั้งวันเลยมันจะกินร้อนๆได้ตลอด
เนย อ๋อ อ๋อเพราะว่าถ้าถ้าเคยเห็นที่ผมอยู่ lijiang มันจะมี
ชาเนย
มันจะมีชาเนยที่ผมเคยทำอ่ะ
เมื่อกี้ก็สั่งแล้ว
นะฮะ ชาเนยที่ผมเคยทำกันกินที่บ้านตอนช่วงหน้าหนาวอ่ะ ถ้าเกิดใครยังไม่เห็นนะว่าทำยังไงบ้าง หาคำว่าชาเนยทิเบต แล้วก็เว้นวรรคคำว่าวรัทภพ เดี๋ยวจะเจอคลิปที่ผมเคยทำเจียวอ่ะ เจียวทำกินที่บ้านนะฮะ
แล้วปิ้งมันปิ้งอะไรได้ด้วยคือมันเฉยๆ
อ๋อนี่ปิ้งมันปิ้งแป้ง ปิ้งอะไรได้หมดอืมก็คือ
ใช่ใช่ก็คือแบบ ทุกอย่าง
เออ อืม อืม
คนแก่ชอบ
อืมคนแก่ชอบ
แม่เจียวยังบอกเลยจะทำแต่บ้านเรามันยังไม่มีที่ทำ
อืม ที่จริงคือ น้องซัมเมอร์เขาดูข้างบนนี้ด้วยฮะ ผมจะถ่ายให้ดูข้างบนนะ มันแปลกตาครับ
太鲁
นะฮะ ตัวนี้ครับ อันนี้เป็นชาเนยทิเบต นะ
妈妈你妈困着不了？
เนี่ย คือในเนี่ยจะจะเป็นเนยนะ จะเป็นเนยของ ปกติก็จะเป็นพวกของ
做爸爸爸爸。
เอ่อวัวจามรีอะไรพวกนี้นะครับ
哎，你那个行吃
พ่อเมื่อกี้เขาบอกว่าอร่อย เดี๋ยวผมค่อยชิมอีกที อ่า
小朋友让。
อันนี้เป็นเห็ด เอ๊ะผมผมจำชื่อเห็ดไม่ได้นะ ที่เนี่ยจะปลูกเยอะ นะครับ เพราะว่าส่งออก
ไม่ได้ปลูกอันนี้เป็น
ฮะ ธรรมชาติเหรอ อ๋อ ขึ้นมาเองธรรมชาติเหรอ ชื่อเห็ดเลยนะ
松茸哎，ที่ส่งออกญี่ปุ่นเยอะๆอะ
ส่งออกญี่ปุ่นเยอะๆนะ ผมก็จำ
这里我是个区的。
ชื่อไม่ได้นะฮะ
我们两个
อันนี้ก็เป็นซี่โครงหมูธรรมดามั้ง
ใช่เพราะว่าแม่ไม่กินเนื้อก็เลยไม่ได้สั่งอันนี้ก็เป็นเห็ดของที่นี่เห็ดธรรมชาติของมัน
ไม่กินเนื้อ อ๋อ อ๋อเพราะ อ๋อ ที่นี่จะเห็ดเยอะเพราะว่าสูง นะครับผมจะลองเทนะฮะ มันเป็นเนยที่ทำจากวัวจามารีอะ วัวจามารีก็คือวัวที่ที่ขนยาวๆฮะ เดี๋ยวไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะ รอบนี้ที่มา
没有别的东西了吧？
ชาเนยที่ทำทำมาจาก
我们以前就是这样，你就
เอ่อ ไขมันนะนะ ไขมันของวัวจามารีเนี่ยกลิ่นมันจะฉุนกว่าฮะ ฉุนกว่าวัวธรรมดานะตอนตอนที่ผมทำคลิปตอนนั้นที่ทำให้ดูนะนั่นเป็นเป็นเนยของวัวปกติ ถ้าคนไม่ชอบกลิ่นฉุนนี่จะกินไม่ได้
嗯，他说这个鱼子呀。
แต่ว่าเอ่อมาที่หนาวแล้วเขาชอบกินเพราะว่ามันมันเพิ่มไขมัน
ป๊าป๊า อันนี้อะไร
อันนี้คืออะไรเหมือนอืดเลย <laughs> กลิ่นเหมือนอืดเลย
呃，妈是自己了，那是
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามเจียวเอ้ยกลิ่นมันเป็นถั่วถั่วนะฮะ
早鸟是
เป็นถั่วใช่ไหมเป็นถั่วใช่ไหม
เป็นพืชอย่างหนึ่งของเขา
เป็นพืชอย่างหนึ่งเหรอ
อ่า
เหมือน
เป็นผงผง
ไม่เหมือนเหรอ
เหมือนอื่นเหรอ
我头发揪的我。
เดี๋ยวนะ
哎，
อืม
你这个一样的吧？怎么会
เขาเขาใส่
筷子怎么会把这个随便做啊？
ถั่วมันเป็นเหมือนพืชเป็นถั่วอะไรไม่รู้แล้วก็หวานนิดๆไม่ค่อยหวานฮะ
你可以喝了。
คือทำหน้าไม่อร่อยเลยหรือว่าก็พอกินได้
嗯嗯嗯嗯，就给你一口，这个最好吃，
น้ำลายป๊าป๊า
อ๋อ
甜甜的。
เอามาไว้ที่ถ้วยผมนะฮะเขาบอกว่า
来来喝水。
เจียวบอกว่าอันนี้ต้องใช้มือปั้นนะฮะ
妈咪，我要喝水。
เขาปั้นมาให้เหรอ
เขาปั้นมาให้นะฮะ
有水吗？
ไม่รู้ว่าผ่านการรับรองจากสาธารณสุขหรือเปล่านะฮะ มือปั้นสะอาดเปล่า
我想要
那喝这个了吗？
ปกติแล้วเจียวบอกว่าเขาเอาไว้กินกับชาเนยเมื่อกี้แหละ
什么工作？
อ๋อ เมื่อกี้หาคำแปลทาง Google แล้วครับ
一直一直看看，
เห็ดเนี่ยภาษาจีนชื่อซงหลง
就是找款。
แต่ภาษาอะไรอะมัตสึชาเกะอะไรไม่รู้นะฮะ มัตสึชาเกะ เป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นอะ
我现在还三个四十公里跑山，
那把
那个就
อ่า อันนี้อร่อยเปล่าครับหนู
那个就
อร่อยนะ เป็นหมูนะ
毕业了以后没回家里。
ซี่โครงหมูทอด อ่า ตรงนู้นนั่นเป็น เป็นยำ เอ่อ ยำเขาเรียกว่าข้าวฟืนอ่ะอ้าวตก
第二年出去回来，我就买了一一百一百三。
นะครับยำข้าวฟืนแต่ว่าเป็นเป็น
哦，他自己买了个高级。
ฟองของข้าวฟืนอีกทีนะครับ ที่นี่เขาจะเรียกว่าเป็นหนังอะ หนังของข้าวฟืน
不行了，这个是要造反。
ก็อันนี้เป็น
我吃饭呀，你看嘛饭。
พริก พริกนะฮะ ผัดพริก พริกมีชื่อไหมเจียว
หนังเสือ
พริก อ๋อ พริกหนังเสือนะฮะ
不辣啊。
มื้อนี้อาจจะดูแล้วไม่ค่อยแปลกหูแปลกตาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแม่เจียวเขาไม่ไม่กินเนื้อ เนื้อวัว เนื้ออะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราสั่งแยกมา เขาก็ไม่กินใช่ไหมเจียว เพราะว่าเขาก็จะห่วงว่าทำผัด
ทำจากหม้อเดียวกันว่า
ผัดจากหม้อเดียวกันว่าคือเขาได้กลิ่นนิดเดียวคือเขาอ้วกเลยอะนะฮะเขากินไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นก็เลย <laughs> อาจจะไม่ค่อยแปลกอันนี้ก็เป็นเห็ดใช่ไหมเจียว
อืมหมดแล้วนี่เหลือแต่ผักแล้วมั้ง
ผัดอะไรผัดเห็ดเหรอ อ่าก็เนี่ยอืมพอดีผมกินช้าหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นเห็ดก็คือที่มันโอเคหน่อยก็มีอันเนี้ยนะครับ ที่เป็นเหลียงเฟินผีอะหรือว่าฟองฟองข้าวฟืนนะครับ อืมแล้วก็ชาเนยก็โอเคแหละชาเนยก็โอเคเพราะว่ากลิ่นมันจะแรงๆนิดนึงนะแต่ผมก็โอเคผมกินได้แล้ววันนี้ก็รีบๆนิดนึงนะครับกินข้าวเพราะว่าเอ่อเราจะไปกลับนะฮะแชงกรีล่า lijiang นะก็จะไปเที่ยวอาจจะได้แค่สัก สองถึงสาม ที่นะฮะก็ตามนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวยังไงติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับถ้าชอบคลิปแชงกรีล่าแบบนี้นะครับแล้วอยากติดตามตอนต่อไปหรือว่าชอบคลิปทั้งหมดที่ผมอยู่ที่ประเทศจีนนี่นะครับก็สามารถกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยได้นะครับผมมีคลิปแบบนี้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับแล้วก็ช่วงจันทร์ถึงศุกร์ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมจะมีสอนพวกทำออนไลน์นะฮะขายของออนไลน์หาเงินออนไลน์อะไรพวกนี้นะครับก็ติดตามกันได้ทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ